เต้าหู้พวงส่วนใหญ่อ่ะก็คือไปใส่อะไรใส่พะโล้ใช่ไหม แล้วสังเกตไหมว่าทำไมมันไม่อร่อยเพราะอะไรบางทีต้มข้ามวันแล้วมันยังไม่นิ่มด้วยซ้ำไปมาดูเทคนิคเฮียป๊อกก่อนเราได้เต้าหู้พวงมาจากตลาดแล้วเนี่ยเอาลงน้ำเลยนะครับเอาลงไปในน้ำเลย นะครับ ใส่ไปในน้ำเสร็จแล้วทีนี้เราก็ เอามือเรานี่แหละบีบ นะ บีบเขาอย่างนี้เลยนะบีบไม่เลยแต่อย่าไปบีบแรงเดี๋ยวเขาแตกไม่อร่อย บีบเนี่ยเพื่อให้เขาคายน้ำมันออกมาเนี่ยไอ้เต้าหู้เนี่ย เขาทอดมาจากโรงงานเนี่ยเราไม่รู้ว่าน้ำมันเขาซ้ำแค่ไหนบางครั้งไปกินมันจะมีกลิ่นเหม็นหืนน้ำมันไงถูกไหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูที่น้ำนะเห็นไหมน้ำมันเริ่มออกมาแล้วอ่า เราจะบีบอย่างนี้นะเราจะทำอย่างเงี้ยประมาณสองครั้ง เราก็จะมาบีบอีกน้ำหนึ่งนะครับ ถ้าวิธีเนี่ย เราต้มได้เลยเราไม่ต้องไปลวกน้ำทิ้งด้วยบอกให้ ประหยัดเวลาด้วย พอน้ำที่สองเนี่ยเราจะเตรียมถุงมาเลยเราบีบทิ้งไปสองน้ำแล้วเนี่ยนะ เอาใส่ถุงเลย เอาใส่ถุงไว้เลย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใหม่ใส่นะครับบีบแห้งๆให้มั่นใจนะบีบน้ำออกอีกทีหนึ่งนะ คราวนี้ ทำไมต้องใส่ถุงล่ะอ่าแล้วนี่เราจะเอาน้ำใหม่น้ำสะอาดใส่ลงไปให้เขาแช่น้ำไว้ให้นิ่มไงง่ายๆนิดเดียวล็อกเขาไว้ ล็อกไว้อย่างนี้ นะอย่าให้เขามีอากาศ นะไล่อากาศออก ก็คือให้เขาจมน้ำให้หมด เราจะแช่ไว้เงี้ยประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง นะแล้วเขาจะนิ่ม พอนิ่มแล้วเราไปต้มนี้เนี่ย มันอร่อยมันง่ายไง แต่ยังอีกนะเดี๋ยวเทคนิคก็คือยังต้องไปอยู่ในหม้อเดี๋ยวต้องมีวิธีอีกเต้าหู้เนี่ยเราหมักแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มนิ่มแล้วนะ เราก็ใส่ลงไปเลย นะครับเทใส่ไปเลยเราบีบน้ำออกก่อนนะบีบน้ำออกให้หมดนะ ให้เขาแห้งๆลงไปเทคนิคความอร่อยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงเอาทัพพีนะค่อยๆกด กดไล่ไปเรื่อยๆกดเพื่อให้ไล่อากาศออกให้เต้าหู้เนี่ยเขาดูดน้ำที่เราต้มขาหมูเข้าไปเนี่ย ต้องค่อยๆบีบไล่เงี้ย นะครับสักพักหนึ่งก็ต้องมาบีบอีกนะเนี่ยบีบไล่ไป ถ้าปล่อยลอยอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะลอยอยู่เงี้ยทั้งวันทั้งคืน เราต้องบีบให้เขาอมน้ำเข้าไปแล้วมันจะหนักพอหนักปุ๊บเดี๋ยวพอได้ที่เนี่ย เขาจะจมลง เทคนิคดีๆแค่นี้เองจากเฮียป๊อก